สคริปต์รีวิว YouTube ภาษาไทยลบ2026 Toyota Corolla Cross 1,500 คำ Auto Garage Pro กลับมาแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยการปรับโฉมใหม่อย่างเต็มรูปแบบ นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่เน้นความปลอดภัยและความคุ้มค่าสูงสุด ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นปี 2026 นี้เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในตลาด SUV ขนาดคอมแพคของปีนี้เลยก็ว่าได้ ใครที่กำลังวางแผนซื้อรถครอบครัวหรือรถอเนกประสงค์ที่ครบเครื่อง Corolla Cross 2026 อาจกลายเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคุณก็ได้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Corolla Cross 2026 ที่ปรับใหม่ให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมช่วยเพิ่มความทันสมัย ตัวกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีความหนาแน่นและดุดันเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่บอกเลยว่ามองแอลวแรกก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งและความพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างตัวรถมีการปรับให้ดูเรียบเนียน ลู่ลมและรับกับสัดส่วนใหม่ของตัวรถส่วนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตลงตัวด้านท้ายก็ถูกออกแบบใหม่เช่นกัน ไฟท้าย LED แบบเต็มเส้นการวางตำแหน่งไฟเบรกและไฟเลี้ยวถูกปรับให้โดดเด่น และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืนโดยเฉพาะ ส่วนกันชนท้ายออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีความสปอร์ตมากขึ้นเช่นกัน โดยรวมแล้ว Corolla Cross 2026 ภายนอกถือว่ามีความลงตัวระหว่างความสวยงาม ความทันสมัยและความแข็งแกร่งแบบ SUV อย่างชัดเจน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารที่ได้รับการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดโตโยต้าเน้นความพรีเมียมและความกว้างขวางมากขึ้น ปรับวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch หลายตำแหน่งทำให้รู้สึกหรูหราและนั่งสบายกว่าเดิม เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กระชับสรีระรองรับการเดินทางไกลได้ดี หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความคมชัดสูง นอกจากนี้แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้ข้อมูลการขับขี่ดูชัดเจนขึ้น แผงควบคุมแอร์เป็นระบบสัมผัสดีไซน์ใหม่ทำให้ห้องโดยสารดูเรียบหรูทันสมัยยิ่งขึ้น พื้นที่เบาะหลังยังคงเป็นจุดเด่นของ Corolla Cross ให้พื้นที่กว้างนั่งสบายแม้ผู้โดยสารตัวสูงก็ยังรู้สึกโล่ง ไม่อึดอัดช่องแอร์หลังและช่องชาร์จ USB-C ให้มาแบบครบถ้วนส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดใหญ่เหมาะกับการใช้งานครอบครัวหรือการเดินทางไกล พูดถึงสมรรถนะการขับขี่ Toyota Corolla Cross 2026 จะมาพร้อม 2 ขุมพลังสำคัญได้แก่เครื่องยนต์เบนซินใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น และรุ่น Hybrid Generation ใหม่ที่ให้ความประหยัดยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์เบนซินมีอัตราการเร่งที่ปรับปรุงให้ตอบสนองไวกว่าเดิม เมื่อออกตัวและเร่งแซงก็รู้สึกถึงพละกำลังที่smooth และมั่นใจ อีกทั้งยังมีการปรับเกียร์ CVT ให้ทำงานเนียนขึ้นไม่กระโชกกระชาก ส่วนรุ่นไฮบริดถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะใช้ระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดทันใจขึ้น การขับในเมืองจะมีความเงียบและนุ่มนวลมาก เนื่องจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานได้ดีในความเร็วต่ำ พวงมาลัยปรับใหม่ให้คมขึ้นควบคุมง่าย และให้ความหนักกำลังดีแม้ขับที่ความเร็วสูงก็ยังให้ความมั่นคง ช่วงล่างก็ปรับเซตใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นทั้งการขับในเมืองหรือทางโค้งไกลๆการซับแรงกระแทกทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนจนรู้สึกถึงความสบายที่เพิ่มขึ้น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Corolla Cross 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่รวมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน หรือระบบเตือนรถในจุดอับสายตาทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสบายใจมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือการเดินทางไกล ระบบกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การถอยจอดและเข้าซองทำได้ง่ายขึ้นมาก เหมาะกับมือใหม่หรือผู้ที่ต้องใช้ในเมืองเป็นประจำ สุดท้ายคือเรื่องของราคา Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 900,000 บาทต้นๆสำหรับรุ่นเบนซิน และประมาณ 1.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดขึ้นอยู่กับออปชันและเกรดที่เลือก แม้ราคาจะเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีดีไซน์สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่ายังคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะผู้ที่มองหารถสำหรับครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัด ความสบาย และความปลอดภัยนี่คือ Toyota Corolla Cross 2026 รถ SUV ที่พัฒนาใหม่ในทุกด้าน ทำให้เป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูดีขึ้น ภายในที่พรีเมียมสมรรถนะที่มั่นใจ และระบบความปลอดภัยจัดเต็ม หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่คุ้มค่า Corolla Cross 2026 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จาก Auto Garage Pro แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า